จะพาไปเรื่องราวของการท่องเที่ยวนะครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจกันบ้าง เรียกว่าเป็นมหกรรมกันเลยทีเดียวครับ โดยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยกคาราวานหรอยแรงล่องใต้ เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว 14 จังหวัดนะครับ 14 สไตล์ ในจุดขายต่างกัน 24 ชั่วโมง ที่หาความสุขได้ในภาคใต้ ติดตามรายละเอียดครับ คณะรถคาราวานหรอยแรงล่องใต้นะครับนี่นะครับ ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นกลุ่มเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว สมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บริษัทนำเที่ยว ผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยว และสื่อมวลชนจากกรุงเทพมหานคร และจาก 14 จังหวัดภาคใต้ประมาณ 100 คนครับ ได้เดินทางถึงจังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเข้าเยี่ยมชมสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยว ได้เป็นการนำไปต่อยอดการประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด หลังจากที่ล่องคาราวานท่องเที่ยวภาคใต้มาแล้ว 4 จังหวัด มาตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 2566 เป็นต้นมาครับ โดยเส้นทางที่เริ่มนะครับ เป็นเส้นทางในกรุงเทพมหานคร สู่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง จนมาถึงจังหวัดสงขลา ซึ่งเมื่อวานนะครับ คณะได้เดินทางมาถึงจังหวัดสงขลา และก็พร้อมออกเดินทางสู่ชายแดนใต้ โดยคณะคาราวานได้ขึ้นรถรางนำเที่ยวของเทศบาลนครสงขลา แล้วก็เยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ที่สำคัญของทางจังหวัด ในย่านเมืองเก่าสงขลา ย่านการค้าสมัยโบราณที่มีอายุกว่า 200 ปี เป็นแหล่งค้าขายและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของไทยและต่างชาติมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งอาคารบ้านเรือนเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงามแบบจีน และชิโนยูโรเปียน รวมถึงถนนสายประวัติศาสตร์ที่สำคัญ 3 สาย ทั้งถนนนครนอกนครใน และถนนนางงาม ที่มีวิถีการดำเนินชีวิต และกลิ่นอายความเป็นดั้งเดิมของจังหวัดสงขลา ซึ่งระหว่างที่คณะคาราวานนั่งรถรางศึกษาแหล่งท่องเที่ยวครับ ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ จากประชาชนในพื้นที่ผ่านรอยยิ้มและเสียงทักทายตลอดเส้นทาง นอกจากนี้คณะคาราวานยังได้เยี่ยมชมรูปปั้นนางเงือกทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่นของสงขลาบริเวณแหลมสมิหลาสงขลาด้วยครับ หับโฮหินโรงสีแดงครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับอย่างหนึ่งนะครับ จุดแลนด์มาร์คเช็คอินเวลาไปต้องเซลฟี่ถ่ายรูปกันนะครับ นายสมชายชมพูน้อย ผู้อำนวยการททท.ภูมิภาคภาคใต้เปิดเผยว่า กิจกรรมหรอยแรงล่องใต้ประจำปี 2566 จัดขึ้นในโครงการ เที่ยวไทยเที่ยวง่ายหลอยแรงได้ทั้งปี โดยร่วมกับททท.สำนักงานภาคใต้ จัดกิจกรรมคาราวานเส้นทางกรุงเทพมหานครสู่ 14 จังหวัดภาคใต้ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 26 กันยายน 2566 ใน 12 วัน 11 คืนครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมการขายสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในภูมิภาคในรูปแบบคาราวาน โดยเปิดโอกาสให้กลุ่มบริษัทนำเที่ยว สมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนทริปท่องเที่ยวที่ดีๆในแต่ละพื้นที่ เป็นการเชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยวในโอกาสต่อไป ซึ่งก็จะช่วยในการผลักดันต่อยอดให้เกิดกระแสการเดินทางท่องเที่ยวและกระตุ้นการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวที่มีความชื่นชอบในทุกไลฟ์สไตล์เป็นการตอบโจทย์ครับให้เข้ามาสร้างสรรค์ประสบการณ์งานท่องเที่ยวในพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่องตามคอนเซปต์ภาคใต้ 14 จังหวัด 14 สไตล์ในจุดขายต่างกัน 24 ชั่วโมงที่หาความสุขได้ในภาคใต้และภาคใต้ก็ไม่มีช่วง low season ในการท่องเที่ยวครับสามารถร้อยได้ทุกเดือน 365 วันจึงเป็นที่มาของ 14 24 365 หลอยแรงล่องใต้ครับทั้งนี้คณะคาราวานก็จะเริ่มออกเดินทางต่อไปยังพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ปัตตานียะลานราธิวาสและสตูลรวมถึงการเดินทางสู่พื้นที่ฝั่งอันดามันในจังหวัดตรังกระบี่ภูเก็ตพังงาและปิดท้ายที่จังหวัดระนองครับ เที่ยวกันนะครับในระยะเวลา 12 วัน 11 คืนกับโค้ดรหัสนะครับไม่ใช่สูตรปุ๋ยนะครับ 14 24 365 กับโครงการท่องเที่ยวกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจครับหลอยแรงล่องใต้นะครับ